มังกร มาแล้วขอเสียงปรบมือให้กับมังกรทอง นักปราชญ์ท่านกล่าวไว้ เห็นมังกรทองที่ไหนมีความร่ำรวยที่นั่น นี่ พบมังกรที่ไหน มีแต่ความโชคดี มังกรท่านเชิญด้านในได้เลยนะฮะ ลูกแก้วอยู่ไหนมังกรอยากเห็นลูกแก้วมังกร อ๋อที่หลัง ไปนะ ตอนนี้นาทีทองกงบอก สามร้อยเดี๋ยวยังไม่ทันเปิดเลย
อะไรนะอากงว่าไงนะ
ตอนนี้อากงบอกมีหลักไฟ
มีหลักไฟด้วยเหรอ
อากงบอกนาทีทองห้าสิบบาท
ห้า ตำหนักของอาจารย์แม็กแห่งบ้านฉางหาดพลาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทหลักไฟ
โอ้ย หลักไฟ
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 ใครทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เกี่ยวกับที่ดินกับบ้าน
ขายที่ขายทาง เอาหลักไฟไปรับรองขายได้แน่นอน อยากได้ที่แปลงไหนเอาหลักไฟไปวางเป็นเจ้าของทันที
ไฟไฟ กดอากงกวนโอเชิญหน่อย
อ๋อตอนนี้ถ้วยไฟ
หลักไฟนี้ใครทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ นำไปบูชารับรองเลยครับว่าที่ดินของคุณจะขายดิบขายดี
ตอนนี้ทำพิธี อันนี้คือถ้วยไฟนะขึ้นมาแล้วครับตอนนี้
อันนี้คือถ้วยไฟเอาขึ้นมาแล้วอากงมอบให้เองเลยแต่จะไปทำพิธีเถิดว่า
อ่าโอ้ สุดยอดมากรับรองรวยแน่นอน เพราะว่าสิบปีมีครั้งเดียวถ้วยไฟ
สิบปีมีครั้งเดียวเป็นหัวใจในพิธี อ่าสามง่ามที่เหลืออยู่ไหนอันสุดท้าย
เอียเอีย
ไอ้เหี้ย
สามงาม สามงามปั๊ม อยู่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 ตรง
อยู่ตรงไอ้เหี้ย
หลักไฟตอนนี้สามร้อยเก้าสิบเก้าครั้งที่หนึ่ง
สามร้อยเก้าบาทครั้งที่หนึ่ง เอาไปบูชาเอาไปทำธุรกิจ
สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทครั้งที่สอง
พ่อขุนสิงห์พ่อขุนสิงห์มีหลักไฟสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทและตอนนี้เอากลับบ้านไปบูชา
พี่โน้ตห้าร้อยบาท
สามสามร้อยก็ตอนนี้ห้าร้อยแล้วห้าร้อยไปแล้วพ่อไม่ทัน เอากลับไปบูชา
พี่โน้ตร้านยำโยเยอะแยะห้าร้อย
ตอนนี้อยู่ที่ห้าร้อยบาทอสังหาริมทรัพย์การเดินทางธุรกิจเกี่ยวกับการเดินทางการเจรจาการค้าขายเอากลับไปบูชา
พ่อคุณสิงห์หกร้อยบาท
หกร้อยบาทพ่อขุนสิงห์บางปลา
หกร้อยบาทครั้งที่หนึ่งพี่โน้ต หกร้อยบาทครั้งที่สอง ตำหนักบ้านฉางว่าไงครับพี่
ว่าไงหกร้อยแล้วน้องแม็กน้องแม็ก
อาทิตย์